ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ พอดีเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งเจ้า USB Charge นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวแบบเดียวกันกับที่ผมติดตั้งฝั่ง ข้างคนขับไปนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งเพิ่มนะครับ ก็คือตำแหน่ง คนขับนะครับ ก็ วิธีการติดตั้งก็เหมือนคลิปที่แล้วเลยครับ ก็ ผมแค่จะย้ายจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็จะเดินสายไฟไว้รอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะมี2เส้นนะครับ ก็จะมี สีแดงนะครับ ก็คือขั้วบวกแล้วก็สีดำนะครับ ก็คือขั้วลบ เส้นสีแดงนะครับ ผมจะมีฟิวส์ไว้1ตัวนะครับ ซึ่งฟิวส์ตัวนี้จะเป็นฟิวส์หลอดนะครับ ฟิวส์หลอดแก้วนะครับ ขนาด10แอมป์นะครับ แล้วก็เดี๋ยว2เส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไป จ้ำนะครับ หรือต่อเข้าครับ ขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบ ที่เราต่อไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ในส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ จะยากไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปรอติดตามรับชมกันครับ ครับก็สำหรับ เจ้าตัว USB ชาร์จตัวนี้นะครับ ก็ อย่างที่ผมอธิบายไปข้างต้นนะครับ ก็ผมจะทำการต่อสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ครับ ยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ซึ่งจุดที่ผมจะทำการติดตั้งนะครับ ก็คือ บริเวณ ตรงนี้นะครับ จุดเดียวกันกับเจ้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งผมก็เจาะบริเวณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาทำการถอดกันครับ ก็ในส่วนของการ ที่เราจะเอาเจ้าตัวช่องเก็บของตรงนี้ออกนะครับ เราต้องทำการถอดเจ้าตัวด้านล่างตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับออกมาแล้วนะครับ ก็ให้ใช้มือนะครับ ดึงด้านข้างนะครับ สองฝั่งก็จะหลุดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานำเจ้าตัวด้านข้างตัวนี้ออกนะครับ ก็ใช้มือเหมือนเดิมครับแงะบริเวณด้านข้างนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ ก็จะออกแบบนี้นะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการถอดเจ้าตัว คอนโซลกลางตรงนี้นะครับไอตัวที่ครอบเกียร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการยกออกนะครับ ก็ให้เราทำการใช้มือนะครับ ดึงนะครับล้วงเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการดึงครับ นี่นะครับ ก็จะหลุดแบบนี้ง่ายๆครับ ไม่ยาก หลังจากที่เราดึงเจ้าตัว ครอบเกียร์ตัวนี้ออกนะครับ จะสังเกตนะครับ จะเห็นว่าจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ ก็คือ น็อตเบอร์11นะครับ ก็ให้เราใช้กอกแกกนะครับ หรือว่าประแจนะครับ ในการขันออกนะครับ ก็นี่นะครับหลังจากที่ขันออกแล้วนะครับ ก็จะได้2ตัวแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มันจะขยับได้ครับ ทำไมเราถึงต้องถอดคลายตัวนี้ออกนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับมันกดเจ้าตัวช่องเก็บของตัวนี้อยู่นะครับเราจำเป็นต้องคลายออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราทำการปลดคลายตัวนี้แล้วนะครับให้เรามาสังเกตที่บริเวณช่องเก็บของนะครับในเก๊ะนะครับ มันจะปิดอยู่อย่างนี้นะครับก็ให้เราทำการเปิดนะครับหลังจากนั้นนะครับมันจะมีแผ่นเล็กๆนะครับปิดไว้ก็ให้เราเอาออกนะครับ แล้วเราจะเห็นจะมีน็อตอยู่2ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้เราทำการคลายออกเลยนะครับ นี่นะครับก็หลังจากที่ผมคลายออกแล้วนะครับสังเกตไหมครับน็อตจะขยับได้แล้วนะครับ ก็นี่นะครับมันก็จะขยับได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับให้เรา ทำการคลายน็อต1ตัวนะครับที่ยึด บริเวณตรงนี้ไว้นะครับตรงนี้นะครับแต่ผมคลายไปแล้วนะครับ ก็เราทำการคลายออกนะครับ ก็หลังจากที่คลายออกแล้วนะครับสังเกตนะครับมันจะมี เดือยล็อกอยู่นะครับตรงนี้นะครับ <coughs> ก็เราทำการดึงออกได้เลยครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ ครับก็หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ผมทำการถอดออกมาแล้วนะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าผมทำการ วาดแบบไว้นะครับก็คือวงกลมนะครับแล้วก็ทำกากบาทไว้นะครับก็คือ หาศูนย์กลางนะครับเพื่อเราจะได้นำดอกสว่านนะครับเจาะลงตรงกลางนะครับ แล้วมันจะได้กึ่งกลางพอดีนะครับ ก็โดยที่ผมใช้เจ้าตัวล็อกตัวนี้นะครับตัวล็อกของเจ้าUSB ชาร์จตัวนี้นะครับ มาทำเป็นการทาบนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการใช้ดินสอนะครับในการ วาดวงกลมนะครับ สาเหตุที่ทำอย่างนี้นะครับมันจะทำให้เราเจาะ รูได้พอดีนะครับ ประมาณได้กึ่งกลางนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับผมก็จะ ทำการใช้สว่านนะครับเจาะนะครับ ครับก็ในส่วนของสว่านนะครับผมก็จะใช้สว่านมือนะครับคือสว่านไฟฟ้านะครับก็ ส่วนดอกที่ผมจะใช้นะครับผมจะใช้ดอกJD นะครับ ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ จริงๆผมก็มีดอกใหญ่นะครับแต่พอดีว่า ความคมมันหายไปนะครับช่วง ต้นๆนี้นะครับพอดีผมเอาไป เจาะเหล็กนะครับ มันก็เลย ไม่ค่อยคมเท่าไหร่แล้วครับผมก็เลยใช้ตัวเล็กนะครับนำไปก่อนนะครับ ก็ในส่วนวิธีการเจาะนะครับ ก็ให้เราสังเกตที่บริเวณวงกลมนะครับกึ่งกลางนะครับ ให้เราเล็งกึ่งกลางไปนะครับ แล้วก็ทำการ เจาะได้เลยครับ นี่นะครับ ก็หลังจากที่ผมใช้ดอกเล็กนำนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนมาใช้ดอกใหญ่นะครับ เดี๋ยวใช้ที่ดอกใหญ่นะครับ ทีนี้เจาะไปเลยนะครับ ครับ ก็หลังจากที่ทำการเจาะแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ จะเห็นรูนะครับ ซึ่งผมทำการเจาะไปแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการลองนะครับ ก็ ทดลองว่ารูขนาดนี้นะครับ สามารถใส่ได้ไหมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าใส่ได้นะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ อย่าเพิ่งทำการใส่นะครับ เดี๋ยวให้ทำการถอดก่อนนะครับ ทำไมผมยังไม่ให้ใส่นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปทำการ เจาะรูเพิ่มอีกหนึ่งรูนะครับ ซึ่งอยู่ที่บริเวณรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับ ก็มาถึงในส่วนบริเวณรถนะครับ สาเหตุนะครับทำไมผมยังไม่ให้ทำการใส่เจ้าตัวUSB Charge นะครับ เนื่องจากบริเวณตรงนี้นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ มันจะเป็นแผ่นปิดไว้นะครับ ซึ่งรูที่เราทำการเจาะนะครับ ถ้าหากเราไม่เจาะบริเวณรูตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะติดนะครับ นี่นะครับท่านสังเกต มันจะติดนะครับ เราจำเป็นต้องทำการเจาะตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็วิธีการเจาะนะครับ ก็ให้เราทำการใส่เจ้าตัวนี้นะครับ กลับเข้าไปนะครับ นี่นะครับ สังเกตนะครับ จะเห็นผมทำการใส่กลับคืนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเหมือนเราประกอบกลับคืนทุกอย่างครับ สาเหตุที่ต้องทำอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เราทำการวาดแบบนะครับ วาดวงกลมนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ผมทำการ ทำเป็นรูปวงกลมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการถอดชิ้นนี้ออกเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ก็คือจุดวงกลมที่ผมทำการวาดไว้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเกือบออกนอกกรอบนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการมาร์กนะครับ ให้มัน เป็นจุดกึ่งกลางนะครับ เพื่อที่จะทำการเจาะนะครับนี่นะครับ ก็จะเห็นผมทำการมาร์กกึ่งกลางแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นผมจะนำสว่านนะครับ มาทำการเจาะนะครับ ก็นี่นะครับ หลังจากที่ผมทำการเจาะรูแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการ ใส่เจ้าตัว ช่องเก็บของตัวนี้นะครับ ก็ นำเจ้า USB ชาร์จนะครับ มาทำการล็อกได้เลยครับ ครับก็นี่นะครับ หลังจากที่ผมทำการล็อกเจ้าตัว USB ชาร์จไปแล้วนะครับ หน้าตา จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการ ใส่กลับคืนนะครับ โดยทำการใส่ตรงรูนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็นี่นะครับ หลังจากที่ผมทำการติดตั้งเจ้าตัว ช่องเก็บของตัวนี้ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็หลังจากนั้นมันก็จะเหลือสายไฟนะครับ ที่โผล่ออกมานะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อสายไฟนะครับจำไฟนะครับจาก ช่องจุดบุหรี่ที่เดิมนะครับ ที่ผมจำ ไปต่อใช้กับเจ้า USB ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ครับก็หลังจากที่ผมทำการเดินเก็บสายไฟนะครับ อ้อมบริเวณคอนโซล กลางมานะครับ ก็คือตรงบริเวณเกียร์นะครับ ผมก็อ้อมมานะครับ แล้วก็มาโผล่ที่บริเวณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ทำการ จ้ำนะครับ บวกเข้าบวกนะครับ ดำเข้าดำนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนั้นผมก็จะทำการ ใช้เทปพันสายไฟนะครับ พันเก็บนะครับครับ ก็หลังจากที่ผมทำการเก็บสายแล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นกระดูกงูตัวนี้นะครับ ผมทำการยัดเข้ามาไว้ข้างในนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ จะเห็นเป็นสีแดงๆนี่นะครับ นี่นะครับ คือผมยัดเก็บไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองเปิดให้ดูนะครับ ว่าสามารถใช้ได้ไหมนะครับ ผมมีกุญแจมาตำแหน่งACC นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เปิดสวิตช์ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ 12.1 โวลต์นะครับ ใช้ได้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ผมทำการติดตั้งไปก่อนหน้านี้นะครับ 12.1 โวลต์เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการ เก็บประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ครับ ก็ในส่วนของการใส่คืนนะครับ ผมก็จะทำการใส่น็อตตัวนี้นะครับ คืนไปก่อนนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะยกเจ้าตัวคอนโซลกลางนะครับ ที่ผมทำการถอดไว้ตัวนี้นะครับ ขยับมานะครับ ให้ตรงล็อก ตรงรูตรงน็อต2ตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการ ใส่ น็อต2ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ไม่ต้องขันแน่นนะครับ ใส่พอให้มันอยู่ไปก่อนนะครับ เพื่อที่ว่า เราจะทำการขันเจ้าตัว ด้านหลังนี้นะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้ขันนะครับ เพื่อให้มันมีระยะนะครับ ให้มันขยับได้นะครับ เผื่อตรงนี้ ขันไม่ลงนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็แน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการ ใส่เจ้าตัวครอบเกียร์ตัวนี้นะครับ ลงมาได้เลยครับ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคอนโซลกลางนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับคอนโซลกลางนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือตรงบริเวณตรง ด้านหน้านี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าบริเวณนี้นะครับ ให้เรานำเจ้าตัว กาบข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่ากาบวีครับ ซึ่งเราถอดไปตอนแรกนะครับ ก็เราทำการ ใส่กลับเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือชิ้นนี้นะครับ ก็ให้เราทำการ ปิดได้เลยครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ วิธีการประกอบกลับคืนนะครับ ก็ หลังจากที่ประกอบอะไรเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ ทำการเปิดปุ่ม ACC ปุ่ม on นะครับ บิดไปที่ on นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ลองเปิดดูนะครับ 12.1 โวลต์นะครับ ขณะที่ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทนะครับ ว่าโวลต์จะไปเท่าไหร่นะครับ ขณะสตาร์ทนะครับ โวลต์อยู่ที่ 13.8 นะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัววัดโวลต์นะครับ ก็ถือว่าเอาไว้วัดแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้นะครับแบตเรา อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ไดชาร์จเข้าแบตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ <coughs> ในส่วนของอีกข้างนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะทำการเปิดให้ดูนะครับ ก็จะ 13.8 เท่ากับ ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็ในส่วนของการติดตั้งเจ้าตัว วัดโวลต์แล้วก็USB ชาร์จตัวนี้นะครับ ก็ หนึ่งตัวนะครับ ก็จะมี 2 ฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีวัดโวลต์แล้วก็ชาร์จแบตไปในตัวนะครับ ก็ถ้าหากคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์หรือว่ายังไงนะครับ ก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านแล้วก็ ท่านอื่นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะทำอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอติดตามรับชมกันครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ